ไปดูที่ความเคลื่อนไหวของศึกยัดห่วง เอ็น บี เอ ครับ เกิดการพลิกล็อกกันเกิดขึ้น เมื่อดัลลัส มาเวอริกเปิดบ้านเอาชนะคลีฟแลนด์ คาวาเลียร์แชมป์เก่าไปได้อย่างเหลือเชื่อครับ การแข่งขันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่สนามอเมริกันแอร์ไลน์เซ็นเตอร์ดัลลัส มาเวอริกที่นัดก่อนนั้นเพิ่งจะฟอร์มแรงบุกไปพลิกล็อกคว่ำทีมแกร่งอย่างซานโตนิโอสเปอร์ถึงถิ่น กลับมาเปิดบ้านพบกับคลีฟแลนด์ คาวาเลียร์ครับ ต้นเกมแชมป์เก่าบุกมานำไปก่อน ยี่สิบเก้า ต่อ ยี่สิบหก แต่ว่าหลังจากนั้นครับเจ้าบ้านก็เริ่มเครื่องติดกลับมาทำแต้มได้อย่างต่อเนื่องก่อนจะคุมเกม แล้วก็เอาชนะไปได้ในช่วงท้ายครับ หนึ่งร้อยสี่ ต่อ เก้าสิบเจ็ด เกมนี้คนทำแต้มสูงสุดของฝั่งเจ้าบ้านครับก็คือแฮร์ริสันบาร์นทำไป ยี่สิบสี่ แต้ม สิบเอ็ด รีบาวด์และ สาม แอสซิสต์ส่วนซูเปอร์สตาร์ทีมเยือนก็คือเลบรอนเจมส์ครับทำแต้มให้กับทีมเยือนไป ยี่สิบสาม แต้ม เก้า รีบาวด์และ เก้า แอสซิสต์แต่ไม่ว่าจะพ่ายแพ้ในเกมนี้แต่ว่าคาวาเลียยังคงนำเป็นจ่าฝูงของสายตะวันออกต่อไปครับชนะ สามสิบสอง แพ้ สิบสี่ ส่วนฝั่งเจ้าบ้านวอริกนั้นตอนนี้ชนะ สิบเจ็ด แพ้ สามสิบ อยู่ที่อันดับ สิบสาม ของสายตะวันตกครับ ผลการแข่งขันของศึกยัดห่วง เอ็น บี เอ ครับ เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เอาชนะซาคราเมนโตคิง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยเก้า ฮีทชนะเน็ต หนึ่งร้อยสี่ ต่อ เก้าสิบหก ครับเซลติกชนะพิสตัน หนึ่งร้อยสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยเก้า ทีบูฟชนะช่วงต่อเวลากับเมจิกครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยห้า และมาเวอริกครับชนะคาวาเลีย หนึ่งร้อยสี่ ต่อ เก้าสิบเจ็ด ครับ